โอ้จะไปเที่ยวแต่พืชนั่น จะแดนเจอร์จะไปเที่ยวอีกแล้ว นั่นไปแล้ว Where you want to go? Tell mama ก่อน Where? วันนั้นนะยิง คุยด้วยก็ไม่คุยเลยทำสะบัดสะบิ้งสะบัดตัวหนี ตอนจะไปเที่ยวนี่ทำมาประเลาะกันร้ายนะเราไทยหลังอานเนี่ย
You want to go tour? You want to go to car? Huh? Huh? You want to go car?
สไลด์อีกนี่
What you talk? You good girl? Hey, you good? You good? Can go? Go to car? Oh, what you talk? Come on.
You no understand she talk เหรอ
Yeah, I understand. She talk. She talk. Ha, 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 ha. She talk that.
You must understand.
What she talk?
Because you the dog before.
You talk I had a monkey before. Now I had a dog.
The dog
You change. I had a monkey.
understand more. You no talk Chinoco. You must talk.
You go to car? You go to car? Up, up, up. Run, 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 run. Careful. Oh. Run, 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 run. Whoa, what do you do? Here, here. Run, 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 run. Run, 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 run. Here. Run, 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 run. Run, run, run. Hey, run, run, run. Go, go, go. What do you do? Oh, you run, run. Oh. Sing song. Oh. Oh. Sing song. Oh. Sing song. Sing song. Sing song.
มีจึงบอกกับภรรยาไปว่า
ดูแม่นาง
ก็ได้จ้ะแม่จำปา
ชอบฟัง
เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อของมาฝากแม่จำปาเองนะ
พร้อมกับยายยายก็ชอบฟังเดนเจอร์ก็ชอบฟังล่ะ
แม่จำปา พักผ่อนอยู่บ้านให้สบายใจเถอะ
เดี๋ยวเล่าให้มาม่าฟังมั้งนะเขาพูดว่ายังไง
ครั้นพอสามีออกจากบ้านไป นางจำปาก็ผูกผ้าแดงไว้ที่รั้วไม้ไผ่ข้างบ้าน
นะรู้เปล่า
เป็นสัญลักษณ์บอกให้ชายหนุ่มลูกพ่อค้าได้รู้ว่า ตอนนี้ทางสะดวกแล้ว ให้เขาเข้ามาหานางได้ ชายหนุ่มที่ซุ่มอยู่บริเวณชายป่า เมื่อเห็น
Can go tour you want a tour นั่นน่ะหูพึ่งหูพึ่ง อยู่ทัวร์นั่นน่ะ มาตีมาม่าก่อน มาคาโดก่อน กิบมาม่าคาโดก่อน เร็ว นั่น ไปแล้ว You movie star understand? เออ โชว์ตุ๊กตาให้ได้ตุ๊กตาใหม่ มาม่าทำให้ เอาผ้าขนหนูพันพันพัน ชอบ ได้ตุ๊กตาใหม่ นั่น ดู ดูแดนเจอร์ เอาไปโชว์ เอาไปโชว์ ไปโชว์ยาย ยาย
Good girl. Good girl. Oh, what you have? You show Papa your baby. Good girl.
I have one more. The baby. Oh, put sleeping.
No busy her now. She won't lay down, no busy.
Sleeping together, ah, baby นะ
Go. Go. Get him, get him, kill, kill, kill. Get him. Wait, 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 waiting. Go back, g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 o back. Wait. Go. Wait. Wait. Go. Who win? Who win? <laughs> You want more? <laughs>
You dream or not ฮะเดนเจอร์ Dream เหรอ มันฝัน เดนเจอร์ฝัน ฝันว่ากัดแห่แห่ใครอ้าปากเห็นฟันเลย ไม่เคยรู้เลยว่าเดนเจอร์ชอบฟังแหล่ โอ้โห นอนฟังเพลินเลย เดนเจอร์ชอบเหรอ ชอบฟังเหรอ แต่อย่างนี้เดนเจอร์จะมานอนเลยล่ะ นอนฟัง
Want piece? Busy more, you. Hurry up.
I have one more. The baby. Oh, put sleeping.
No busy her now, she won't lay down, no busy.
Sleeping together อ่ะ baby นะ อืม อืม โอ้โอ้โอ้โชว์โอ้ โอ้ โชว์มาม่า